เป็นช่วงพักของน้อง เดี๋ยวเราจะไปลองพูดคุยกับน้องดู
ค่ะ ไปพูดคุยกันดีกว่า สวัสดีค่ะ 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 นั่งด้วยคนนะคะ
ยังไงบ้างมาฝึกสิบเจ็ดวันแล้ว
ก็ตอนแรกก็เหนื่อยครับ
อืม
หลังๆมันก็เริ่มทนได้ดีขึ้น
ค่ะจำได้ว่าน้องคนนี้เหมือนเราสัมภาษณ์เมื่อวันแรกที่เรามาส่งน้องนะคะพี่วาด
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อปิดแมสหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ
ฝึกมาแล้วไปแล้วฝึกฝึกอะไรไปแล้วบ้าง
หนึ่งบุคคลท่ามือเปล่าสองบุคคลท่าอาวุธครับสามแถวชิดครับ
เป๊ะมากเหมือนที่เราไปดูน้องมาสุดยอดมาก คือแบบบางคนแบบฝึกเก่งมาก
ค่ะ
ส่วนบางคนก็มีบ้างที่ยังไม่ได้อะไร
ใช่
แต่ก็คงต้องปรับแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ถือว่าท้าทายไหมที่ได้มาทำอะไรแบบนี้
ก็เป็นอะไรที่ต้องลองมาดูครับ เป็นอะไรที่ท้าทายมาก
ตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนวันเนี้ยประทับใจอะไรบ้าง
ก็
ประทับใจหลายอย่างครับ ทั้งเพื่อนทั้งครูฝึก ทั้งผู้ฝึกได้เจออะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ ก็มีทั้งอบอุ่นทั้งเครียดบ้างก็มี
อบอุ่น ครับ
happy บ้างเนาะค่ะ
ได้คุยกับครอบครัวบ้างไหมคะ
ได้คุยทุกวันครับ
คุย
อืม ถือว่าดีเนาะมีกำลังใจที่ดีกำลังใจเล็กๆถือจริง
แล้ว
ๆ มันไม่เล็กหรอกว่าเป็นกำลังใจที่ใหญ่มากเลยจากครอบครัวการที่ได้คุยได้โทรหาพ่อกับแม่หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ ใหญ่ใช่
อาจจะมีคนรักด้วยอยู่หรือเปล่านะ
เย้
ไม่ครับไม่มี
ค่ะแล้วก็เป็นไงคะนอนหลับกันไหมคะ
หลับทุกคนครับ
หลับ
หลับสนิท
หลับไม่
หลับจนไม่อยากตื่นหรือเปล่า
ครับ
เวลาเป่านกหวีดคือแบบแทบจะไม่อยากตื่นเลยใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ครับ
ฝึกก็ด้วยเนาะมันอาจจะด้วยความไม่ชินอ่ะปกติบางคนอาจจะไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะ
พอเรามาฝึก
ใช่
ใช่
มันก็ได้ใช้ร่างกายแล้วก็เพลียพอตกเย็นก็คือนอนพอหลับถึงเวลาเป่านกหวีดตื่นไม่ตื่นมีไหมที่แบบไม่ตื่น
ค่ะ นอนหลับ ไม่อยากตื่น มีไหมคะ
มีครับช่วงแรกๆสองสามวันแรกนี่ไม่อยากลุกเลย
ค่ะ
มีเพื่อนที่แบบไม่ตื่นไหมเวลาแบบเป่านกหวีดแล้วไม่ตื่นเงี้ย
มีครับได้ปลุกเอาก็มี
จริงไหมโอ้โห
ค่ะเราอยากมีอะไรฝากถึงคนที่อยู่ทางบ้านไหมคะ
ฝากถึงแม่นะครับคิดถึงเสมอครับ
ค่ะ
ถึงบางวันก็ไม่ได้โทรหา แต่ก็ยังรักและคิดถึงเสมอครับ
อืม
ก็คิดถึงที่บ้านครับ แล้วก็คิดถึงคนที่แบบเคยดูแลเรา อยากกลับไปหาอยากเจอ
อีกไม่นานเดี๋ยววันที่
ค่ะ
29 ธันวานี้เนาะก็จะมีกิจกรรม Open House
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีญาติมาได้แจ้งญาติไปบ้างหรือเปล่าว่าเดี๋ยวจะมีใช่ไหมก็ทุกคนก็คือจริงๆ
แจ้งนะครับ
คืออยากให้ให้มาแล้วก็ให้ได้เห็นถึงการได้มาเห็นจริง
การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงใช่
ๆว่าการฝึกของน้องๆจริงๆเหมือนอย่างที่เรามาในวันนี้เนาะชมในคลิปมันก็อาจจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ
มาชมสดๆจริง ๆ ก็จะได้เห็นภาพจริง ๆค่ะว่าน้องๆฝึกยังไงเป๊ะแค่ไหน
ใช่ค่ะ
ระเบียบเป็นยังไงอะก็ก็จะได้เห็นความเป็นอยู่ของน้องด้วยนั่นคืออีกส่วนหนึ่งในการที่จะมาวันที่
ใช่ค่ะ
29 ธันวานี้เนาะ
ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่มีลูกๆหลานๆเป็นทหารใหม่ผลัด2ทับ2565 นะคะ ก็เดี๋ยววันที่ 29 ธันวาคมนี้ก็จะมีกิจกรรม Open House เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อันนี้เรียนจบมอะไรมาคะ
จบมสามครับ
ม3ตอนนี้ก็ถือว่ากำลังจะต่อกศนเนาะ
ครับ
ใช่เพราะว่ากองทัพบกเราก็มีนโยบายในการที่จะให้น้องๆทหารเข้ามา ก็สามารถต่อกศนจนจบม .6 ด้วยนี่ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งแล้วคิดอยากอันนี้เราจบมไหน
ปวสครับ
อ๋อจบปวสอยู่แล้ว มีแนวคิดหรือความตั้งใจที่อยากจะสอบนักเรียนในสิบไหม
มีครับ
พี่ทั้งสองคนก็
ก็สอบกศน
ขอเป็นกำลังใจให้แล้วหลังจากที่ฝึกจบก็จะอาจมีการติวอะไรให้แล้วก็เดี๋ยวไปสอบนักเรียนในสิบกันเป็นกำลังใจให้
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอให้ให้ได้อย่างที่ใจหวัง
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากเป็นคนที่ไหนกันบ้าง
อ่าผมเป็นคนชัยภูมิครับผม
ชัยภูมิ
จังหวัดอะไรคะ
โคราชครับ
คนโคราชอำเภอหยัง
โคราช
อำเภอคงครับ
น้อยมาจากอำเภอคง
ค่ะ
เป็นไงบ้างมาฝึกสิบเจ็ดวันแล้ว
อ่าช่วงแรกก็เริ่มปรับตัวไม่ค่อยได้ครับไม่ค่อยมีกำลังขากำลังแขนเวลาครูให้ฝึกก็รู้สึกแบบเหนื่อยล้าครับพอ
อืม
ค่ะ
เริ่มมาเข้าอาทิตย์ที่สองที่สามก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับผม
ค่ะ แล้วคนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ก็ถือว่าฟิตเปรี๊ยะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับมาฝึก
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ
หลังๆมาก็เริ่มชินแล้วครับ
ค่ะ นอนหลับพักผ่อนกินนอนได้สบายใช่ไหมคะ
ครับสบายครับแต่ช่วงแรกๆก็จะนอนไม่ค่อยหลับหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
หลับหลับตื่นตื่น
เพราะ กลัวเสียงนกหวีดแน่ ๆ เลย
ๆใช่ครับระแวงครับระแวง
เราแบบกลัวแบบไม่ตื่น
มาอยู่ที่นี่สิบเจ็ดวันแล้ว มีประทับใจอะไรในการมาฝึกในครั้งนี้บ้าง
ก็มีประทับใจอ่าทั้งผู้ฝึกแล้วก็ครูผู้ช่วยผู้ฝึกนะครับ
อืม
ก็พี่ๆครูเขาก็ใจดีอะครับผม
ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ
ใช่ครับ
จบมไหนมาคะ
อ่าจบปตรีครับผม
จบปตรีอยู่แล้ว
ครับ
อีกคนละคะ
มีคนนะคะ
ปตรีครับ
จบปตรีอยู่แล้วแล้วสมัครมาใช่ไหม หรือว่า
อ่าผมจับครับผม
อ๋อจับใบดำใบแดงมา
แล้วคนนี้นะคะ จับจับมาเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วหลังจากที่เราเนี่ยได้ฝึกทหารใหม่ไปแล้ว ถ้าจบถ้าจบการฝึกแล้วเราสนใจที่อยากจะเป็นทหารต่อไหม เป็นในสิบต่อไหม
ก็ตอนนี้เริ่มมีสนใจบ้างครับเพราะว่าช่วงแรกๆก็ไม่ได้สนใจทีนี้อ่าทางครูฝึกอะครับ มีมาพูดมาแนะนำ
ค่ะ
ลองแนะนำดูผมก็ผมก็ฟังก็มีสนใจเริ่มสนใจบ้างครับ
ค่ะ
แววตามันจะสนใจคนข้างๆมากกว่านะเนี่ย
นะ
หรือว่าเราจะอาจจะเป็น ถ้าเราได้เป็นแรงบันดาลใจของน้องอย่างหนึ่งก็ดีนะคะ
ค่ะก็ดีค่ะ เราได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำ
ก็ เป็นได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกร่วมกับพวกเรานะคะ
ใช่
ก็ดีใจแล้วก็ถึงแม้ตอนนี้น้องก็ถือว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกแล้วได้มาเป็นน้องคนเล็กของกองทัพบก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในการฝึกในวันในจนถึงห่วงของการฝึกเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างมาอยู่นี่เหนื่อยไหมฝึก
ก็ไม่เหนื่อยมากครับ
อืมคิดถึงบ้านกันไหมคะ
คิดถึงครับ
คิดถึงครับ
ครับ
แต่ละคนมาจากจังหวัดอะไรกันบ้างเอ่ย
อ่า อยู่ชัยภูมิครับ
ค่ะ
อยู่โคราชครับ
โคราช
โคราชครับ
โคราช
โคราช
สระบุรีครับ
อันนี้เป็นคนบ้านเดียวกันนะคะมาไกลอยู่นะ
ตรงนั้น
เป็นไงคะพอมาอยู่ที่โคราชแล้วรู้สึกชอบไหมคะ
ชอบครับ
คือโดยโดยพื้นฐานคือพ่ออยู่ที่นี่ใช่ไหมคุณพ่ออยู่ที่นี่ก็เลยมา
ใช่ครับ
แล้วตอนที่อยู่ที่สระบุรีทำอะไรคะ
อ๋อ ค้าขายครับ ขายขายของครับ
อันนี้มีครอบครัวหรือยังคะ
อืม
ยังไม่มีครับ
อืมโสดโสด
มีใครมีครอบครัวไหมในนี้
อ่ามีครับ
มีลูก
มีครับ
มีแล้ว
มีลูกด้วย
ใช่ครับ
กี่คน
คนเดียวครับ
คนเดียว
กี่ขวบแล้วคะลูก
นอกกี่ขวบแล้ว
สองสองขวบสอง
โอ้
สอง
เดือนครับ
ยังเด็กเลย
ขวบสองเดือนอืม
ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ
ครับ
ครับ ครับ
เมียอยากพูดไหมคะ
อยากฝากอะไรถึง
อ่า อยากฝากอะไรถึงผู้ปกครองคนที่อยู่ทางบ้านไหม
หรือว่าโอ้เขาเราลืมไปว่าเขาคุยกันทุกวันอยู่แล
อ๋อ้
ว ลืมไปว่ามันมีช่วงเวลาให้คุยกับครอบครัวอยู่แล้วเนาะก็
ว่าเราได้คุยโทรศัพท์กับทางบ้านทุกวัน
ครับ
ลืมไป มีอยากฝากอะไรออกโซเชียลไหมฝากอะไรถึงแฟน
ค่ะ
ฝากอะไรถึงครอบครัวพ่อแม่ไหม
อ่า
ผ่านทางช่องทางเฟซ
ใช่
เพจเฟซบุ๊กมณฑลทหารบกที่สิบเอ็ด
ค่ะ
มีอะไรจะฝากไหม
ได้เลย อ่ะเอาเอาเริ่มคนนี้อยากให้คนนี้ฝากอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ฝากไม่มี
ไม่มีเลย
คนนี้มีไหมครับ
ก็คิดถึงครอบครัวคิดถึงบ้านคิดถึงแฟนครับ
ค่ะ
พี่สองคนก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีกที อยู่บอก
มันแดง
มาเอ่อพันลอใช่ไหมอ๋อ
เอา พันรอครับ
อยู่พันลอ ถ้าอยากเจอพวกพี่สองคนก็ไปเจอได้ที่มทบ
ใช่
ครับ
เจอได้ทำหาได้
ค่ะ
โอเคพี่เป็นกำลังใจให้
สู้ๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะไป.
ครับ